สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับโปรแกรม Macromedia Dreamweaver แปด มันเป็นโปรแกรมสร้างเว็บเก่าแต่ใช้ง่าย เมนูก็ไม่ได้สลับซับซ้อนมาก โอเคแล้ววันนี้เราจะมาสอนการจัดโครงสร้างเว็บด้วย table ที่ผมเรียนอยู่ ก็เป็นการทบทวนสำหรับเพื่อนทั้งหลายๆนะฮะโอ้โดนลากแย่เลยแย่ โอเคแล้วก็กดไปที่ขั้นแรกเข้าโปรแกรม Dreamweaver นะฮะ ใครไม่มีก็ไปโหลดเอา เออส่วนที่ผมทำอะเดี๋ยวผมดูนี่ ภาพนี้ภาพนี้ โอเค ภาพนี้นะครับเนี่ยสวยฮะสวย อืม ชมของตัวเองนะใครมีโปรแกรม Dream ก็ไปโหลด ไปโหลดกันนะครับ ไปโหลดครับ Serial ก็เดี๋ยวใส่ข้างล่างแล้วกัน ถ้าผมไม่ลืม โอเคแล้วเข้าโปรแกรม Dream มาเสร็จปุ๊บ นี่ครับ ให้เข้ามาคลิกที่ เอช ที เอ็ม แอล เข้ามาแล้วก็จะได้นี้นี่ได้ไฟล์งานมา แล้วทำไงล่ะ โอ้โห ถ้าจะเลือก ถ้าจะมาเลือก โอ้โห กดตรงนี้ add image image โอ้ย นาน แต่ผมก็ไม่เคยเห็นนี่ ให้มากดที่ site new site new site นี่ครับ มันก็จะตั้งชื่อ ผมต้องการชื่อ site อะไร อ่า ผมก็ no man miner รอเล่น เออ no man miner แหละ no man miner my site my s s i อะไรวะ s i t e เอช ที เอ็ม แอล เรายังไม่มียังไม่ต้องใส่ next ไปเลย อันนี้ก็อะไรว่า เออ ที่ตั้งไฟล์ นี่ผมตั้งไว้ในนี้ นี่คุณตั้งไว้ที่ไหนนี่ เอ ดับเบิลยู จี Web นี่ ให้เลยเข้าไปหน่อย เข้าไปใน image select นี่ฮะ กด next ครับ อันนี้อะไรนะ local local network โอเค ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เฮ้ย อันนี้อะไรวะ What folder your server do you want store your file in อันนี้คุณก็ที่เดิมเมื่อกี้ก็อยู่ที่เดิมอยู่แล้วนี่หว่า เอ้ย นี่นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะไม่รีบ ไม่รีบ นี่เรื่องเหมือนเดิมครับ โอเค กด next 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 เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็สร้างไว้แล้วครับ เป็นที่ที่เรียนนะครับ สร้างไว้เรียบร้อยแล้ว site no man miner my site นี่ฮะ โอเคแล้วเราก็มาเริ่มเลยฮะ ขั้นแรกแหมเว็บไซต์ไม่มี background ไม่ได้มันไม่ได้ นี่ฮะให้คุณมาที่ นี่ข้างล่างเพจ property เข้าไปเลยนี่ดูอะไรวะเนี่ย เนี่ยอันแรกอะ นี่ background image อ่าถ้าใครจะใส่สีก็ได้มี background color ให้เลือกคุณก็นี่ใส่ โค้ดสีก็ได้ฮะ อ่าผมเลือก image ผมมีอยู่แล้วนี่ นี่ฮะทำทำเองขี้เกียจหาโหลด ไว้แค่นี้ฮะ apply นี่ฮะสวยสวยสวยเสมอของตัวเองก็สวยอะ โอเคครับต่อไปเออจะใส่ว่า โอ้โหจะใส่ว่าเออนะแป๊บนึง ยากเย็นจริงๆ โอ้โหเยอะเยอะอะไรวะเนี่ย โอ้โหใครมันทำเนี่ยเยอะจริง อยู่ไหนว่าฟ้าฝาไอเมนนี่เมน มานั่ง เนี่ยฮะมันสะดวกแบบนี้ละ จะมาใส่โอ้โหเรียงมันก็ ไม่ได้มันต้องอันนั้น เผื่อนั้นหน่อย คือนี่ครับเราจะใช้ table ในการจัดครับ นี่ครับ table ตรงนี้ก็เป็นนะขอบ ความ ความกว้างในแต่ละเซลล์อันนี้ก็ ขอบของเซลล์แต่ละเซลล์ปรับศูนย์มาเลย อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ก็ความกว้าง เอ่อความกว้างข้างบนอะอะไรวะ เออความกว้างผมปรับเป็นเก้าร้อยฮะเท่ากับแบนเนอร์ของผม ส่วนอันนี้อะไรวะโล อ้อแถบแถบผมเอาสิบครับเรียนมาครูให้ใช้สิบ ส่วนคอลัมน์ก็สี่ โอเคกด โอเคฮะ ได้อย่างนี้ฮะโอ้โหมันอยู่ริมมันไม่ได้ อยู่ริมไม่ได้นี่ครับมานี่ อะไรเนี่ย เอาเลส นี่ฮะเลสมันจะมี left center right left ซ้าย center ตรงกลาง right ขวาเลือก center ครับ center แหมจะให้มันโปร่งแสงก็ไม่ได้มัน ตอนนี้ เอ้ยเดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่นี่ว่ะ ชี้หายละ เดี๋ยวตัดก่อน นี่ background color นี่เดี๋ยว ปรับให้มันเข้มเข้มหน่อยเข้มหน่อย โอเคมันจะได้ดูเด่นแบบ background โอเคเรียบร้อยฮะ เราจะทำการรวมเซลล์ครับเพื่อใส่แบนเนอร์ของเราโดยการคลิกเนี่ยที่เซลล์ได้เซลล์หนึ่ง คลิกค้างไว้ครับแล้วลากครับ ลากเสร็จคลิกขวาครับเลือก table ครับ คลิกขวาแล้วคลิกเรามาเลือก table table แล้วก็ มานี่ครับ merge cell กดไปเลยครับ เมื่อ merge cell เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการนี่ครับ เออส่วนส่วนที่ครูบอกครูจะ insert media ไม่ครับยุ่งยากครับ นี่ครับมากดเลยนี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ flash กดเข้าไปเลย นี่ฮะ ผมแยกโฟลเดอร์ไว้แล้ว เอ๊ะมันมันอยู่ไหนวะ ตายละ เอ่อ เอช สองมั้ง โอเค กดลงไปลงลงไป title ไม่ต้องสร้าง เอ้ยไม่ต้องตั้งชื่อ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอเคฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย ส่วนต่อไปก็ ทำตรงนี้ที่ครูเขาให้แบ่งก็ เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค ลำบากลำบน ตรงนี้ก็ปรับมาประมาณนี้ เป็นปุ่มทั่วไป ส่วนตรงนี้ก็ โอ้ลำบาก ตรงนี้ก็ปรับมาหน่อย ส่วนเนื้อหาใส่เนื้อหา อันนี้เอาไว้ตรงไหนดีเนี่ย อืม เดี๋ยวขอจัดก่อน โอ้ลำบากจริง ลำบาก โอเค ต่อไปแล้วตรงนี้ก็ เมิดไว้ด้วยฮะ เอาไว้ใส่ข้อความที่มันวิ่งได้ครับ ชอบวิ่งเอาก็เมิดเซลล์เหมือนกันครับ อ่า ตรงนี้ผมใส่ไว้เผื่อไว้ก่อน ส่วนตรงนี้นะครับที่เอาไว้ใส่ปุ่ม ใส่ปุ่มนะครับ แบบง่ายๆ ไม่ต้องไปใส่ฟงใส่แฟนที่ผมเคยสอนนะครับ ไม่ต้องครับ นี่ครับเขามีอันนี้ง่ายๆ อะไรวะ roll over image คลิกไปเลยครับ เนี่ยไม่ต้องตั้งชื่อ นี่ มันจะมีให้เลือก original image กับ roll over image อ่า เรามาที่ อืม อันไหนที่เราสร้างไว้ อ่า นี่ไง อ่ะสวยๆเนี่ย อ่า เดี๋ยวหาก่อน main โอเค main หนึ่ง นี่ครับ เอาแบบ ปุ่มกดธรรมดาให้อย่างแรก ที่สองคือเมื่อเมาส์ไปโดนฮะ ไปโดนก็เดี๋ยวนะ main อยู่ไหนวะ main ไม่ใช่ main ที่วนสามรอบแล้วขึ้นนะครับ โอเคนะครับ แบ็กอีกแล้ว อืม โอเคฮะ เลือก โอเค นี่ฮะ โอเค นี่ฮะ ได้แล้วฮะ โอเค มันจะแสดงผลอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะก็ อันนั้นก่อนกด นี่ ไฟล์ เอ้ย ไฟล์ save as ผมไม่ตั้งชื่อซ้ำนะ ไม่ ไม่ตั้งชื่อซ้ำ index โอ้ยเขียน index งงไหมครับ index two ฮะ มันไม่ไม่ทำอันนี้ทำ โอ้โห ทำยังสวยไม่ได้เหรอไม่ทำเดี๋ยวเละกันพอดี save save เสร็จนี้ครับ กด เอฟ สิบสอง ครับ หรือมากดตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ เลือก preview in Chrome Opera Internet Explorer แปด Firefox สิบเจ็ด นี่ ตั้งไว้ที่ Chrome ฮะ หรือกด เอฟ สิบสอง นี่ฮะ กดเข้าไปปื๊ด รอ อ่ารอ ขึ้นเนี่ย นี่ เนี่ยเนี่ยนะฮะ เมื่อโดนฮะ โอเคฮะ ไม่ต้องสนใจ อันนี้โหลด จี ที เอ โอเค คุณก็ทำทุกปุ่มทุกปุ่มมาแล้วครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แบบง่ายๆครับ แบบง่ายๆ ไม่ยากนะ ไม่ยาก ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย ถ้าคุณไม่เข้าใจครับ คือเหมือนผมเรียนอังกฤษยังไม่เข้าใจเนี่ย เทนเทิร์น โอ้ย เยอะแยะ โอเคนะ ถ้ามีอะไรจะสอนอีกเดี๋ยวก็คงมาใหม่อะครับ โอเคฮะ มาทำอีกสักปุ่มมา วันพ่อ โอเค เซฟ เอฟ สิบสอง นี่ฮะ นี่ แหมสวยนะครับ ลูกใครนะทำ โอ้ สวยจริงๆ ตายแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าถ้าจะสอนหรือจะเล่นเกมอะไรนะครับ สวัสดีครับ